ฮัลโหลครับ สวัสดีครับ พวกผมท้าวเจ้าเกมมายคราฟครับกับมายคราฟเอาชีวิตรอดนะครับมาอยู่กับพวกเราสามคนอีกแล้วนะครับ กับใครบ้างวะเหมือนเดิม
เย่
เย่ฮู้ฮู้
เอ้ยคุณชาย
ฮู้
เดิมๆนั่นแหละ
ฟิล
หุ้ยระวัง เอาเฮ้ยเฮ้ย
เอออู้
อ๋อ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
อีบ้าเอ้ย
อุ้ยอุ้ย อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยเจ้าเจ้าเจ้า
อย่าไปยุ่ง
หน้าบ้าน
อุ้ยเกือบแล้ว
มีไม่มีขวานนั่นแหละ
เดี๋ยว โอ้นายทำ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใครมีขวานมาตีหน่อย
เดี๋ยวดีครับก่อน
โอ้
ทำอะไรไม่คิดถึงคนอื่น อยู่ดีๆเกือบบึ้มเลย
เกือบแล้วเมื่อกี้ เฮ้ยฟิว
อ้าว
เรียบร้อ
นี่ไงเป็น
ย
ตีไม่โดนเฉยเลย
รู เป็นรูโอเคอุดก็ได้
เมื่อกี้ก็ไอ้นี่ปลาไม่โดนเหมือนกันไม่รู้เป็นไร
ยังไม่ติดสักตัว เฮ้ยเดี๋ยววันนี้ครับเดี๋ยวเราจะไปสำรวจครับหมู่บ้าน เอ็น พีซี
เลยทราย
ไปตามหาดีกว่าไม่ได้สำรวจเว้ยไปในทะเลทรายครับไปพวกพีระมิดหรือกับหมู่บ้าน เอ็น พี ซี พวกนั้นครับโอเค
ใช่
ไง
เราต้องเตรียมอะไรไปบ้างครับพวกที่ขุดเนี่ยที่ขุดขวานแล้วก็อะไรดีเอ่ย ไอ้นั่นไง
หาไข่แป๊บ
อาหาร
ได้สักตัวไหม
อาหารแบบฟูๆ
ไม่ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ทำที่ขุดเลย
พร้อมยัง โอเคอาหารผมยี่สิบเลยครับเออ เฮ้ยลืมปลูกข้าว
กินอะไร
ปลูกข้าวแป๊บ โอ้แล้วตอนนี้ครับลูกวัวแล้วก็เออเออมีลูกวัวสองตัวว่ะ
นี่ได้มันมันมาอันนี้บนมิวหน่อย
เนี่ย มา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 มีเออเดี๋ยวเราปลูกข้าวก่อนเยี่ยมครับ เออเพิ่มมาแล้วฟิลฟิลเอานี่ไปนี่ไป
นี่นี่ตรงนี้ตรงเนี้ย
ฮะปลูกเลยปลูกเลย
เนี่ยปลูกหมดแล้ว
เอาเราเอาไปตรงแบบที่โล่งๆดีกว่าไหมฟิลไอ้ที่จับเนี่ย
บนบนมิวอ่ะ
หรือ
มาย้ายสิ
เดี๋ยวค่อยย้ายดีกว่าเราเออไปถ้าเจอหมู่บ้าน เอ็น พี ซี แล้ว lucky เว้ย เอามีชุดแล้วโอ้อย่างเทพไงล่ะ เดี๋ยวประคาบ้างเลยชุดเหล็กนะครับชุดเหล็กบ้างเลย
มีแค่เสื้อ
ไม่เอาดีกว่าเก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
อ่าเอาเลยครับเอาเลย
เดี๋ยวเราแค่ไปสำรวจเล่นๆไงถ้าเจอก็ก็ดีอ่ะ เดี๋ยวก็เจอก็คือเดี๋ยวจำสถานที่นั้นไว้ครับแล้วก็ไปสร้างทางรถไฟไปแล้วก็เอาพวก
ครับ
เอ็น พี ซี กลับบ้านมาเว้ย โอเคพร้อมยัง
<laughs>
ลุยเลย
ยังมาหนึ่ง
มา
เก็บของก่อนใจเย็น
อาหารไปยังฟิล
เดี๋ยวขอครับผมครับที่ขุดอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไม้ไปด้วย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 
เดี๋ยวอาหารอาหารอาหารอยู่ไหนโอเค
ที่ขุดนี้ไปเผื่อดีกว่าโอเคแล้วก
รออาหารแป๊บนึงครับ
็บล็อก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 ดินบล็อกเดนโอเค
อ่า หิว
อาหารผมมียี่สิบชิ้นน่ะ เอาไปเผื่อแล้วกันนี่เลยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาอยู่ในตัวผมหมดเลยแล้วกันนะฮะจบ
มาเอาด้วยเอาด้วยเอาด้วย
<laughs> ใครหิวก็ค่อยแบบขอแล้วกันนะจบง่ายๆใครมันเกี่ยวเป็นนักหนาวะ
มาพร้อมแล้ว มันเข้าอ่ะ
รู้จักขวานในตำนานป่ะ ดูนะขวานในตำนาน
ไม่เข้าอ่ะไม่รู้เป็นไร
ไม่ใช่ใช่ไม่เป็นไรหรอกเนี่ยขวานเข้า
โอ้โหโอ้โห
<laughs> แรงป่ะ
สามหลอดครึ่งสามหลอดครึ่ง
เฮ้ แรงจริงครับดู damage เก้า
เก้า
อืมแต่ speed แม่งแค่ศูนย์จุดเก้าเองอะ
โคตรเอาท็อตไปไหมท็อต
เอาไปดิเอาไปดิ
เอาท็อตไปด้วย
มีนิดเดียวเอง
เดี๋ยวค่อยไปหากลางทางก็ได้มั้ง
อ่ะเฮ้ยเดี๋ยวไปปลูกข้าวข้าวแล้วกัน
เผื่อเจอไงโอเค ปลูกข้าวไว้ก่อนก็ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวผสมได้แล้วนี่หว่าเอาฟิวเอาข้าวมาสอนดิรวงข้าวมีปะผสมเลย มีแค่อันนึงตรงนี้เออโอ้พลาดโอเคครับแล้วตรงนี้อันนึง
แน่ใจผสมได้แล้ว
ได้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 
โอเค คนหนึ่งนะ
นี่นี่ผสมเลยผสมเลยโอเคผิดตัวปะวะเดี๋ยวผสมแกะด้วยดีกว่าจิ๊บ
อ่า
ได้ปะเดี๋ยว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 
ได้ achievement
ผสมครบแล้วเนี่ยเอา <laughs> ปะโอเค let's go เลยดีกว่าครับ
แล้วได้ปลูกข้าวหนึ่ง
ไหนวะอยู่ตรงไหนกันเก็บข้าวแป๊บเผื่อตายอ่ะ
ไม่มีบนมิวอ่ะเออนี่ไง
มีอยู่มีอยู่ไหมฮะโอเคได้ละส่วนไอ
เจอแต่บน
game rule keep inventory พวกเราจะไม่ใส่นะครับก็คือ
ครับ
อืมตกก็ตกไป
ใส่แล้วแม่งโกงอ่ะตกก็ตกไปเลยไม่เป็นไรครับเดี๋ยวหาใหม่ได้เว้ย
Survivor ธรรมดา
โอเคปลูกยังครบยัง
เหลืออีกสี่สิบ
สี่สิบใช่ไหม
โคตรเยอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะพอปะวะ
เราต้องฟาร์มมันฝรั่งก่อน
เออ หนึ่งสองสามสี่เออพอพอพอแบ่งที่ไว้ทำฟาร์มฝรั่งด้วยน่าเอาเนื้อปลูกได้
ปึ๊บปึ๊บ
ปลูกเนื้อ
ฮ่า
<laughs> อยากปลูกเนื้อดูดิคลิกขวาก็ได้ด้วยอ่ะ
เนี่ย ปลูกเนี่ย
<laughs> ปลูกเนื้อได้ที่แบบรวยโอเคช่วยช่วยช่วยเก็บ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 
มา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 
อ่ะปลูกเพิ่มเลย จิ๊บจิ๊บอ๋อเยี่ยมครบยัง
เหลือยี่สิบจะหมดแล้ว
ตรงนี้ปลูกได้เหรอะ
ได้ได้ได้
ปลูกไปเถอะ
โอเค
ไม่ได้ค่อยขุด
อันเนี้ยไม่แน่ใจนี่ถึง
ถึงไหมเหรอ เออเอออันนี้ไม่เดี๋ยวก่อนนับก่อน
ถึงว่า
ถึงถึงถึงวางวางเออนี่นี่เดี๋ยววางดิโอเควางเอาถึงแค่นี้พอกลัวตรงนี้ไม่ถึงว่ะค่อยนับโอเคพร้อม
อ่าโอเค
หมดละ
แล้วปะ
พอละเหลือ
อยากขุดตรงนี้มากเลยอ่ะแต่ก็ค่อยกลับมาขุดที่บ้านดีกว่านี่ไงปลูกตรงนี้ตรงนี้นี่ปลูกเลย
เหลือสิบสี่อันเก็บไว้ พอตรงนี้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 
อ้อย
อะ <laughs> อะไรอะไรอะไรนายทำอะไรของนายโอ้ยโอ้โอ้นี่ไง
เกมหมดแล้วปะ
ป่ะโอเคไปลูกทะเลทรายเออมันมีสองที่เลยไปทางไหนซ้ายหรือขวา
ทางทางทางที่ไม่เคยไปเลยดีกว่า
ไป ทางที่ไม่เคยไป
ก็ทางนู้น
ข้างหน้าเอ้ยทางขวาทางขวาทางขวา
โอเค ใช่ซ้ายเราไปมาแล้วนะครับวิ่งไปเลยก็ได้บ้างอาหารมีเยอะอยู่อะ
เอ๊ะไปซ้ายดีกว่า
อ่ะ
ทางนี้แหละ
ไปนู่นอ่ะไปทางนู้นอ่ะ
ขวาเนี่ยเอ้ยเอ้ย
ทางนู้นเคยไปมาแล้วไง
ใช่
สำรวจทั่วอย่าง
ยัง
ยังไปขวาก่อนดีกว่าขวา
เอ้า
เอาฝั่งนี้เดี๋ยว
น่าจะมีของกินดี
ขวาร้ายซ้ายดี
yes ขวาไล่เอาแล้วเราไปทางขวาเนี่ยนะโอ้เดี๋ยวเอาแค่
ไปขวาขวา เดี๋ยวก่อนสิรอก่อนเดี๋ยว
ฮะ
อ่ะ
วิ่งมาเลยเห็นตัวปะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยมีอยู่คนเดียวแหละ ที่ใส่
สีม่วง
เห็นเนี่ย
ชุดเดียวเพื่อนเขาอ่ะเดี๋ยวขวานแบบตุบ อยากโดนไหมตะวัน
อย่าเกรงใจพี่
นี่ไงพีระมิดเอาไม่ใช่ตกใจหมด
เฮ้ยกระต่าย
ไหน
อ่ะ
เนี่ยกระต่ายเต็มเลย
เจอ
ไหนตัวอยู่ไหน
เนี่ยตรงเนี้ยเนี่ย
นี่ไงขวามือตะวันหลงตะวันหลง
เอาเดินไปไหนละ เอา หลังหลังตะวันหลัง
หลัง
หลังหลังอ๋อ
เนี่ย
<laughs>
อ๋อ
ไป let's go ดีกว่าเดี๋ยวจะเสียเวลาแบบนี้เดี๋ยวค่อย
มัน มัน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 ได้อะไรบ้างเนี่ย
กระต่าย ลูกกระต่ายด้วย
เอาเอามาเลี้ยงได้ปะวะอยากเลี้ยงอ่ะ
เลี้ยงได้โอ้โหเนื้อ
อู้
โอ้
กระต่ายเอาเลย
ครัวไปแล้ว
ตอนนี้มีอะไรบ้าง
ไม่มีแครอท
เออเออตรงนี้จะดีปะวะ
อ๋อมีแค่นี้เองเหรอ เลทรายมีแค่นี้เองเหรอ
ทำไมทะเลทรายมีแค่นี้อ่ะ อยากใฝ่ฝันหาหมู่บ้าน เอ็น พี ซี เอ้ยเดี๋ยวจำที่บ้านเลยนะเดี๋ยวหลงซวยขึ้นมา
จำได้ผมจำได้ข้างหลัง
โอเค
จำไว้แค่นั้น
<laughs> แล้วแล้วพอเดินไปซ้ายไปขวาปั๊บอ้าวลงหลงดีครับ
หาย
หมดแล้วอ่ะ
เออเออนี่ไงฆ่าบัว
ไอ้งัวหมดแล้วอ่ะ
ฝั่งนี้หมดแล้ว
ก่อน หมดแล้วเหรอ นู่นไงฝั่งขวาหมดแล้วเหรอบ้า
เออ
หมดแล้วมีแต่งัวเนี่ย
อืมบัวเอ๋ยอื้อ
เรียบร้อย
เรียบร้อย
รัดอืม ไหนมีอีก
โอเคไปฝั่งขวาไงขวาขวาขวา
มีแค่นี้แหละ
หรือว่าจะกลับไปทางหลังบ้านเราดีวะกลับไหม
กลับฝั่งนู้น ฝั่งนู้นเถอะ
ฝั่งนู้นผมว่าน่าจะมีเยอะกว่า
รู้สึก โคตรน้อย
อุ้ยตรงนี้อะไรเนี่ยตะวัน
กลับบ้านกลับบ้าน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจียนนี่หว่า
หลุมดันดัน
ตกใจ
หลุม
ลงปะวะลงดีไหม
เฮ้ย
เฮ้ยค้างคาว
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาค้อนมา เอ้าเป็นแค่รูอ่ะต้องไป
ไม่มืด
เฮ้ย
ลงอีกฝั่งหนึ่ง
รู
เฮ้ยโอ้โหห้องกว้างเฮ้ยเหล็ก
เฮ้ยอ้าวเฮ้ยเฮ้ย
นี่ไง
เฮ้ย
เกิดอะไรขึ้น
ปลาหมึก
เอ้า
ปลาหมึกบัก
เฮ้ยตามมาตามมาอีกฝั่งหนึ่ง
เอาเจอเหล็กเจอเหล็กเดี๋ยวขุดเหล็กกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
โอเค นี่ไงเจอเหล็กเหมือนกันเอ้ยฟิวเราเอาไอ้นี่กลับบ้านไม่ดีกว่าไอหินเนี่ยหินทรายอ่ะผมชอบอ่ะ
เอาไปทำไมอะ
สวยนะ ก็สวยเลย
เอาอันนี้กลับด้วย
อ่ะเอาอะไรเหรอ ไปรอข้างบนนะเดี๋ยวผมไปรอตะวันข้างบนแล้วกันแล้วก็ไปทางข้างหลังบ้านครับ
โอ้ คึบ
ตะวันอยู่ไหนแล้ววะ วัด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 อยู่ไหน
อยู่นี่ อยู่นี่
อ่ะพอละ
ไหนวะ
ดูปลาหมึกเล่นครับ
โอ้โอ้ปะโอเค อ๋อเห็นแล้ว เจอแล้ว
อืมได้เนี่ย
แกะเทาเอื้อ เอาหมึกตีหมึกไปดีกว่าเอาสีเดี๋ยวไปย้อม โอเค
ตีไว้ละอันหนึ่ง
ตรงไหนดีวะเออบ้านเราอยู่ตรงไหนวะเนี่ย
นู่นนู่น
กลับทางนู้น
นู่นไงนู่นไง เดี๋ยวปัดสร้างเรือแล้วพายเรือไปดีกว่าไหมไวกว่าปะ
ไปเรือ
พายเรือโอเค
มันมีแค่นี้เอง น้
หรือแค่นี้เหรอ แล้วเมื่อไหร่เราจะเจอหมู่บ้าน ค่อยไปตามหาดีกว่าโอเคครับต้องรีบวิ่งไปแล้ว
ำขาดแครอทอย่างเดียวเอาหมู
ใช่แล้ว
แล้วก็อ่านขี่ม้าเล่น
อ่าเราต้องไปลงไอเนี่ยดันเจียนแล้วก็ไปเจอสปามวอน
สนุก
มันน่าจะอยู่ในกล่อง
นี่หาหาหมู่บ้านนะครับแล้วก็กล่อง
ใช่
กล่องในหมู่บ้านก็ได้
มันน่าจะแลกได้ปะมีที่ให้แลกไหมเนี่ย
พายเรือแล้วพายเรือแล้ว
ฮะค้าไปแล้วนี่ไงโอเคเริ่มหลงแล้วเอาแล้ว
มีน้ำน้ำแค่นี้เอง
เอาแล้วหลงไม่หลง
เออเฮ้ย
นู่น
หลงอุ้ยเฮ้ยตะวันอ๋อนี่บ้านเรานี่หว่าตกใจ
ออกทางไหม
มันพี่คิดว่าอะไรหมู่บ้านเอ็มซี
คิดว่าหมู่บ้าน เอ็น พี ซี
นะ
จริงนะเว้ยแบบดูไกลๆแล้วเห็นใช่ปะไอ้แล้วตรงนี้เว้ยมันเป็นฟาร์ม
ตายแล้ว
เรือนั่งได้สองคนนะ
ด้วยใช่ไหม ฮะ
เฮ้ยติด
บ้าอะไรเนี่ยลองตกอุ๊
เรือนั่งได้สองคน
ได้
ใช่ใช่ใช่
ได้
ไหนอะ
เฮ้ยตะวันคราฟดิเดี๋ยวเดี๋ยวคราฟก็ได้
อุ้ยล่วง
คราฟก่อนคราฟก่อน
เกือบตาย
มันคราฟเหมือนเดิมปะวะ หรือว่าต้องใช้พลั่วด้วยอ่ะผมไม่มั่นใจเหมือนกันก็คือยังไม่ค่อยเล่นเท่าไหร่เวอร์ชันนี้ครับ โอเคไม้ไม้ไม้
แต่ในโทรศัพท์อะต้องใช้
ใช่ใน พี อี ต้องใช้ครับแต่อันนี้เดี๋ยวลองก่อน อ๋อไม่ต้องใช้อ่ะครับเหมือนเดิมเลย อ่าตะวันลองพายเรือป่ะมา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 
ก็ปิดประตูบ้านด้วย
เดี๋ยวซี่ไปเลย let's go ครับเดี๋ยวพายเรือสองคนอุ้ยจะมืด
มาไปไป
ยังหาไม่เจอเออเจอแล้วเจอแล้ว
แล้วอ่ะ
เมื่อเดือนเหรอ
โอ้ยโอ้ยลองดินั่ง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 
ได้สองคน
ได้เว้ยโอเค เอาแล้วแวนแวนแวน
โคตรเท่
โอ้แวนแล้วเว้ยรู้จักการดิฟไหมรู้จักการดิฟอะ
เดี๋ยว
ดิฟดิฟง้อ
ไปแล้ว
ไปเอ้ยเฮ้ยไปเรือเร็วกว่าเอ้ยกลับก่อนไหมแล้วค่อยพายเรือ
ไปกลับก่อนไปนอนก่อนดีกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องใจเย็นอย่าเพิ่งชน ง้อมีไม้พายด้วยผมก็ชอบอ่ะ
เฮ้ยอะ มีไหม โคตรเท่
เอ้ยปกติเรามันจะใช้มือพายเลย <laughs> เอาที่มีพายแล้ว
ปกติมานั่งเฉยๆ
ง้อลงก่อนลงก่อนลงก่อนง้อลงก่อน โอเคให้เรือให้เรืออะไรนะ
เก็บด้วยสิ
ถือว่าสมจริงไหม
ใช่
เนี่ยเอาไหลไหล
อ๋อเฮ้ยลอยลอยลอย
อย่า
ลอยลอย
<laughs> เฮ้ยไปนอนก่อนครับเดี๋ยวเอ่อพรุ่งนี้เช้าครับแล้วก็จะเดินทางโดยใช้
เอาเดี๋ยวเอามาจอดใกล้
ไปทางซ้ายให้ดู
เรือ ใช่ไปขวาได้ไหม ขวาก่อน
ๆนู่นข้างหน้าข้างหน้า
อุ๊ยตกตกอะไร โอเคครับเดี๋ยวนอนกันก่อนนะเว้ย
ยังสำรวจไม่ทั่วไม่ใช่เหรอ
ยังยัง
ใช่
ไม่ได้ดูเลยแค่ขุดซ้ายเฉย
โอ้
อืม
ไปดูดาวกันก่อนไหม ดาวเต็มท้องฟ้าเลยโอ้สวยงาม
ไหน
โอเคแล้วก็อย่าไปเดินติดกับดักตัวเองนะเว้ย
อืม
โอเคครับเดี๋ยวนอนก่อน
กำลัง มา
let's go การนอน เป็นสิ่งสำคัญต้องนอนก่อนครับโอเค เดี๋ยวจะเก็บของได้ไหม ค่อยเก็บแล้วกันเอาไปเผาเลยนะฟิล
เนี่ยเอาเหล็กเผาตรงเนี้ย
พอแล้ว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 
อ้าว
เตานี้ก็ได้ อันนี้ก็เออพอป่ะพอป่ะ
ไม่พอ พอฐานไม่พอ
เดี๋ยวเออไม่น่าพออ่ะมีฐานเพิ่มไหมเออ
เอาไม้ไป
ไม้เผาก็ได้มั้ง ใช้ฟืนใช้ฟืนโอเคนอนแล้ว
อ่านอน
จึ๊บจึ๊บ
แป๊บหนึ่ง
จึ๊บจึ๊บ ผมขอ อันนี้ของก่อน
นะ
โอเคครับนอนแล้ว
นอนอยู่
โอเคนอนรับตื่นมาเดี๋ยวพรุ่งนี้ครับเราก็จะไป บ้าน เอ็น พี ซี ครับไปโอเค let's go พร้อมยัง
อ่า
ไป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 
ขอเอาอาหารเพิ่มก่อนเอาหายไปไหนหมดเนี่ยเนื้อ
ไอ้เต็มเลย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 มามาเดี๋ยวให้นะ
เนื้อแกะหายไปไหนหมด
นี่ไงเผาอยู่
นี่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 
ใส่ไว้ในกล่องมันเยอะนะ
นี่ไงครับไปเลย
พอแล้วพอละ
เฮ้ยอุ้ยชอบ
อู้ดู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 เดี่ยวน้องบี้น้อง
โอ้โห
เออ
บี้น้องบี้เอ๋ย โอเคครับฟิลขับเรือไปอีกลำหนึ่งยังเอ่ยขับแล้วใช่ไหมใครจะ
ไป ครับแล้วครับแล้ว
นั่งด้วย
ขับอ่ะ
ขับไปเลยพี่
มาเนี่ยขับเองก็ได้มา let's go
ซอมบี้ซอมบี้หลังหลัง
อ่ะแล้วใครใครอยู่ข้างบนเห็นนะมองมองดิมองดิ ไปยังคุณฟิวไปเลย let's go ไปแล้ว
ไป เหี้ยโคตรเท่
วันแวนแล้วเว้ยวันแล้วเว้ยวันแล้วเว้ย
เรือลำใหญ่โหโคตรเร็ว
เร็วกว่าของเก่าด้วย
วันแล้ววันแล้ววันแล้วเฮ้ยควบคุมง่ายกว่าด้วยนะเห็นไหม
ง่าย
ถ้าดูแบบมือนิ่งแล้วไม้แบบมันพายเอง
ดูดิดูดิ เออใช่
เออ
<laughs> โคตรเท่
<laughs>
ตรงนี้พื้นที่โล่ง
ชอบอ่ะไอ้ฟิวอยู่ข้างไหนวะเดี๋ยวเดี๋ยว
ตามไม้ติดติด
โง่ดิฟก่อนดิฟ
ไปซ้าย
เฮ้ยอย่า
โชว์ดิฟโชว์ซ้าย
ไหมซ้าย
เลี้ยวโคตรง่าย
ขวานี่ว่ะ ขวาก่อน
นี่เกาะข้างหน้าเลยจอดไว้ทีเดียวเดี๋ยวลืม
ขวาก่อนคุณฟิว เฮ้ยเราอ้อมไปก่อนดีไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวแมปไม่โหลดรอกัน
อ่าลองไปดู อ้าว
อ้าวเรา
ตามมา
ตกใจไงผมโหลดแล้วก็คือเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้องน้องกระต่ายเห็นนะ
หมดแล้วอ่ะ
เอ้าหมดแล้วเหรอ
ไปเป็นเกาะธรรมดาแล้ว
เราขึ้นไปดูข้างบนไหม
ขึ้น
เฮ้ย
เพื่อ
ไปดู
ฝั่งขวา
อาจจะมี
อุ๊ยอะไรอุ๊ยตกใจ
ก็มีนะ ขวาขวาขวา
ขวาเหรอได้
ขวาพี่
เฮ้ยขวาก็มีนี่หว่า
เลี้ยวขวา ขวาขวาขวา
เดี๋ยวผมว่าข้ามเขาอ่ะข้ามเขาไปน่าจะมีทะเลทรายหรือเปล่า
เดี๋ยวสิรอก่อน
จำจุดเรือไว้ด้วยนะเดี๋ยวลืม
ได้ได้ได้
อืม
ไหนวะฟิวอยู่เลย
ว่ายกลับนี่ยาว
ฟิว map ไม่โหลดใช่ไหมโอเค
ไม่เอาละ แบบไม่โหลด
แล้วก็มาทางขวานะ นี่ไงตะวันขวาเห็นนะ
งา จัดว่าเด็ด
เจอแล้วสารวัตรเด็ดแจ่มแมวอะไรวกมาโอ้ทางตันแล้วเอ้ยเราจะขึ้นฝั่งตรงนี้เลยไหม
อืม ขึ้นเลยขึ้นเลย
ขึ้นเลยขึ้นเลย
เราจะหาที่จอดกัน โอเคจอดแบบใจเย็นๆนะจอดจอดจอดย่อเรียบร้อย
อ่ะ
เฮ้ยมันชนแล้วไม่แตกเนี่ย
เอาเอ้ยเอ้ยไม่แตกไม่แตก
ใช่ไหม
มันต้องชนแรงๆหรือเปล่า
คือเวอร์ชันก่อนๆเลย
แข็งแรงขึ้นแข็งแรงขึ้น
ชนแล้วแบบอือหือแค่ชนบล็อกบล็อกหนึ่งนี่เพี้ยแตก บ้าแล้วเอ้ยปักเอาน่าจะเอาทอสมา
สมัยก่อนเนี่ยแบบ วาร์ปได้ด้วยเรือ
น่าเอาทอสมาวางไว้ได้ป่าวะ แบบจำทางมีทอสป่ะ
ไม่ได้เอามา
แต่มันเปลืองไหมเนี่ยมีแค่สิบอันเอง
ไม่มี เอา
ช่างมันเถอะ
เฮ้ย
ไปก่อนก็ได้กลัวหลงอ่ะ
เฮ้ยทำไมทำไมกระบองเพชรต้นนั้นมันสูงอย่าง
ฮะเท่าไหร่วะสี่เหรอ
มันปรับใหม่หรือเปล่า
โอเคเอ้ยแต่ตรงนี้เป็นไอ้นี่เนี่ยตะวันทะเลทรายครับอืม
นะ
ยอด เอาโอ้โหเอาเฟีย
ไม่กว้างจริง
ตีเลยเหรอ ป้า let's go ไปข้างหน้าดีกว่าครับเฮ้ยฟิว
อ่าฝากไว้
เดี๋ยวนะจำจุดเรือ
โหลดโหลดป่ะ map โหลดยัง map โหลดยัง
โหลดอยู่
โอเค ส่วน mod mod อะไรวะ mod map นะครับก็ไม่ลงนะครับเหมือนเดิมเลย
อ๋อ
ขี้เกียจลงนะง่ายๆ <laughs> ขี้เกียจเลย ที่ฝั่งซ้ายอ่ะ
แบบเพียวๆเลย survival
yes สวยวอล โอเคครับเดี๋ยวก็เดินทางต่อไป
โคตรกว้างเลย
อ๋อ
โอเคตรงนี้อุ้ยตรงนี้แบบ
เฮ้ย
เฮ้ยแจ่มอ่ะ
นึกว่าอะไร
ไปนู่นนู่นนู่น
เหมือนเป็นเออเออเออหมดแล้วเหรอ
เฮ้ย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 เห็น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 
เห็นอะไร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 
ไอเหมือนที่มันเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรอะพี่มันเป็น เหมือนในตรงที่มันตักน้ำอะ
อ๋อโอเอซิสเหรอ
น่ะน่ะน่ะข้างหน้า
อ๋อไม่ใช่โอ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วเจอแล้วเจอแล้วฟิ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 วเห็น
ข้างหน้าน่ะ จุดเดียว มีต้นเห็ดด้วย
แจ่ม
นะ
โอ้ย
มันมีอะไรหรือ
โอ้
jungle
เปล่า
แบบนั้น
ป่ะนี่ ใช่ป่ะ
โอ้
ใช่ไหม
โอ้
เออใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ต้องอยู่มันจะมีพีระมิดอยู่ใกล้ๆนี่แหละ
ไม่ใช่เหรอโหตกใจ เออว่ะ เดี๋ยวจะลงไปดูก่อน
ข้างล่างมีอะไรไม่มีใช่ไหม
ไม่มีอ่ะพีระมิดก็ต้องอยู่แถวๆนี้ว่ะ
ไม่มีอะไรหรอก
เดี๋ยวหาก่อน หมดแล้วเหรอ
ไม่มีหมดแล้วอ่ะหมดแล้ว
ว่า jungle แล้วตรงนี้เป็นป่าอะไรมีป่าเห็ดแน่เลยเนี่ย
นู่นไปนู่นไปนู่นไปนู่น
ไปสำรวจไหมไปไหมไปไหน
ป่าเห็ดไป
ป่าเห็ด เอาเห็ดไปด้วย เดี๋ยวไปทำซุปเห็ดกินครับ
โอ้โอ้โอ้
อุ้ยอย่า เสียงอะไรตกใจหมดบ้า
เสียงต้นกระบองเพชร
ทะเลทรายมีแค่นี้อยากได้ทะเลทรายแบบกว้างๆกว่านี้ครับ หมู่บ้าน เอ็น พี ซี น่าจะแถวนี้บ้างนะ เราจะข้ามป่าเห็ดไปเลยไหม
เฮ้ย
เอาไหม
อันนั้นอะไรอ๋อต้นเห็ด ไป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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจุดเรือไปทางนู้น
โอเค เดี๋ยวไปทางซ้ายก่อนวิวไปทางซ้ายอ่ะ จำจุดแล้วนะฮะ
อ้าว
ทุบได้ไหมโอเคได้เห็ดด้วย
ทุบเห็ดก่อน
ชิบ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 มันจะแรนดอมป่ะนี่
ว้า
เหมือนไม้ฮะ เหมือนซัฟฟิงอ่ะ
แรนดอมครับ
ไหนกัน
โอเคได้แล้วปะ
ใช้มือทุบนะ
อยู่ไอ้ตรงป่าเห็ดแล้วก็เดินตรงไปเลย เจอกันฝั่งซ้ายแล้วกันฟิล
เอาเห็ดไว้ทำซุปดีกว่า
ออกจากป่าเห็ดเป็นไอ้นั่นอ่ะแพน
เฮ้ยอยู่อยู่ผมอยู่ที่โล่งแล้วอะที่โล่งที่โล่ง
เห็นอยู่ที่โล่งแพน
ไหน
นี่ไงนี่ไง
น่ะ
เหมือน seed เราคุ้นๆเลยว่ะ What seed seed คุ้นมาก
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อุ้ยข้างล่าง
เอาไง
ไม่มีอะไร
ลงบ่ไม่ลงดีกว่าเรามาสำรวจอย่างเดียวเนี่ย
ไม่ลงดีกว่าไม่ลงดีกว่า ไง
โอเคตรงไปข้างหน้า
เออ
ตรงไปเรื่อยๆเจอ เดี๋ยวเดี๋ยวจำทางก่อนเข้าทะเลทรายใช่ไหม
ทางซ้ายทางซ้ายกลับ
โอเคเดี๋ยวจะไม่เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาด้วยครับตรงไปด้วย
จำมาแค่นี้ อ่า
โอ้โหป่าเลยวะข้างหน้า
โอ้โห
โหเอาแล้ว
มีแต่ป่าเอ้ยเจอแล้ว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 
เจอแล้ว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 เจออย่างเจอ
เนี่ยเจออะไร
นู่น นู่นยังไง
อ๋อเห็น
หมู่บ้านเหรอ
หมู่บ้าน
โอ้โห
อ่า
แบบไม่โหลด <laughs> บ้า
ตาดีผมตาดีนี่เป็นไง
เฮ้ยผมปรับแค่เก้านี่เดี๋ยวค่อยปรับเพิ่มเดี๋ยวค่อยปรับเพิ่ม
ดีไหมปรับไก่ ผมปรับสิบสองอ่ะ
โอ้เจอแล้ว let's go
โอ้ ดีนะ
หญิง
นะ
มาแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยอะเฮ้ยอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มีแครอทไหมแครอทแครอท
แครอท แครอทแครอทไปแล้ววิ่งแล้ว
เออ
ว่าไงครับคุณ
เอ้ยเห็นแล้วเห็นแล้ว
ปึ๊บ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 
เอ็น พี ซี เอ็น พี ซี น่ารักจังเลย
แครอทเฮ้ยอะนี่ไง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 
เจอปะแครอท ไม่เจอแต่นี่ไงแครอทได้แครอท
เก็บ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 หมดเก็บหมดเก็บหมด
แครอทไปแล้วเอาแล้ว
<laughs> ขอหน่อยนะครับ
โดไปโด เฮ้ยเดี๋ยว
ของฟรีปึ๊บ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  เฮ้ยเดี๋ยวหาไอ้นี่ก่อนกล่องอ่าน
สร้างทางไปเลยไหมฟิวเอาปะ เดี๋ยวเดี๋ยว
จำพิกัดไว้อะ
โอ้ยฝั่งนี้ก็มีโอ้โห
เดี๋ยวต้องจำพิกัดไว้อะแล้วก็เราก็จะไอ้นี่ไปเออเอออะไรนะ ดูในเตาเผาในนามีของบอ
โอ้โห เนื้อแหละล่อ
โอ้โห obsidian obsidian
ฮะ
ไหนวะ
สิบสองอัน obsidian
ในกล่องปะ
เอาจากไหน
ใช่
ในกล่องในกล่อง
มีอะไรบ้างมีอ่านไหม
อ่านเหรอยังไม่เจอเดี๋ยวไปดูในบ้านมันให้
โอ้โห
มันน่าจะแลกได้หรือเปล่าโอเคไม่มีไม่มี
โอ้ไม่มีหรอกมีแค่บ้านเดียว
ดูของก่อน
ไม่มี
เอ้ยหมู่บ้านใหญ่นะเนี่ย
ใช่
ใหญ่
ใหญ่ปะ พอได้อยู่
ดูได้ของมันมีอะไร
เราดูในบ้านใหญ่ก่อนครับ บ้านใหญ่มีของให้บอกไม่มีครับโอเค อุ้ยติดอะไร <laughs> ไป
เนื้อได้เอเมอรัล
เก็บหมดเลยนะ
เก็บหมดเลยเดียว
เอ้ยมีหนังหนังได้เอเมอรัลเหมือนกันเนี่ยแล้วก็เนื้อ
จะปลูกให้เขาคืนไหม
แต่เอาหนัง
เฮ้ย
ไอ
มาแลก
โอ้โห
เอ็นพี ซี เก็บได้
เฮ้ย เอ็น พี ซี เก็บของได้เฮ้
ไหนวะตรงไหนอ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 ะ
เก็บได้เมื่อกี้
ชิป
เฮ้ยปลูกได้ด้วยปลูกได้ด้วยฟิว
ปลูกได้ปลูกได้
ไหนกันวะอ๋อตรงนี้
อ๋อ อ่ะเดี๋ยวปลูกของให้เขาขึ้นอ่ะอ่ะปลูกได้มันปลูกได้โอเค
แค่จริงเหรอ เออมาปลูกปลูกคืนก่อนเดี๋ยวเขาด่าเอาเว้ย เฮ้ย ไงดีวะเดี๋ยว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  เดี๋ยวไว้พาหน้ากันดีกว่าเฮ้ยเดี๋ยวเราจะทำอ่าเขาเรียกว่าอะไรครับทางรถไฟ โดยการนำ
อ่ะรถไฟมันต้องใช้เหล็กมากไหมอ่ะ
นำนำพาใช่ครับจะไปหาเหล็กกันก่อนจะนำพาพวกนี้ครับ
เยอะ
เฮ้ยจำไว้ก่อนก็ได้มั้งค่อยมาดีกว่า เราเอ่อทำ ทางไปก่อนนะแล้วค่อยเอารถไฟมาต่อดีกว่านะ
อ๋อ
ให้มันต้องข้ามน้ำเลยนะ
โอเคครับ ไหนวะ
ข้ามน้ำ
ไม่ต้องก็ได้เราไปทาง เอ็น พี ซี ไม่ได้เหรอ ไม่ไปทางไม่ใช่ เอ็น พี ซี ไปทางทะเลทราย ได้ป่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไปดู มุมมุมข้างบนดีกว่าน่าจะเห็นมากกว่านี้
ฝั่งนู้นมีอะไรอ่ะฝั่งนู้นมีอะไร
ฝั่งนู้นเป็น หิมะแล้วอะ
โอ้โห
ป่าหิมะแล้วอะ โอเคครับเดี๋ยวก็ part นี้เออพวกเราต้องลาไปก่อนนะครับก็
หิมะ
part หน้าเดี๋ยวไปหาทางทำทางให้เอาเป็น
ครับ
เอ็น พี ซี ครับกลับบ้านเดี๋ยวไปแลกของที่บ้านแล้วครับโอเค part นี้ก็ต้องจากลาเพียงเท่านี้ครับบ๊ายบายนะครับทุกคน
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายนะครับโอเคครับพบใหม่ครับสวัสดีครับ
ได้ว่า
เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งรีบไปไหนชอบคลิปนี้ใช่ไหมล่ะง่ายเลยครับกดติดตาม มองไปทางขวากดไลค์ ไปข้างล่างเลยครับกดแชร์แสดงความคิดเห็นให้เพื่อนๆได้รู้เลยครับ จากนั้นกดโฟลว์ไปที่ Facebook ขอบคุณทุกคนมากนะครับ